ซื้อหวยตามสถิติเนี่ยมันช่วยให้ถูกรางวัลมากขึ้นจริงเหรอครับ โอ้โหคำถามนี้คลาสสิกมากเลยนะฮะ เถียงกันมาตลอดวันนี้แหละ เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันแบบเน้นๆ ด้วยข้อมูลแล้วก็ตัวเลขเลยครับ ผมว่านะนี่เป็นคำถามที่อยู่ในใจของคอหวยหลาย ๆ คนเลย พอถึงวันที่ หนึ่ง กับ สิบหก ทีไรความหวังมันก็มาใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะ เราจะเอาสถิติเนี่ยมาเอาชนะเกมตัวเลขแบบนี้ได้จริง ๆ หรือ มันเป็นไปได้แค่ไหนกัน คือมันมีความเชื่อกันอย่างแพร่หลายเลยนะครับว่า เฮ้ย การออกหวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องดวงอย่างเดียวนะ แต่มันเหมือนเป็นรหัสลับอะไรสักอย่างที่เราถอดได้ถ้าเรามีกลยุทธ์ที่ถูกที่ควร และไอ้ความเชื่อเนี่ยแหละครับที่ทำให้หลายคนเนี่ยหันมาจริงจังกับการใช้สถิติกันมาก ใช่แล้วครับ การมานั่งจดนั่งวิเคราะห์ผลรางวัลย้อนหลังเนี่ยกลายเป็นกิจวัตรประจำของหลายคนไปแล้ว ก็เพราะเชื่อกันแบบสุดใจเลยว่า ในกองข้อมูลตัวเลขพวกนั้นน่ะมันต้องมี pattern หรือรูปแบบบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ แค่รอให้เราไปหามันให้เจอเท่านั้นเอง และวิธีที่เขาคิดๆกันเนี่ยมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับก็จะมีการหาเลขร้อนคือเลขที่ออกบ่อยเกิน กับอีกขั้วหนึ่งคือเลขเย็น คือเลขที่ไม่ค่อยจะออกเลย แล้วก็หวังว่าเออเดี๋ยวอีกไม่นานมันต้องมาแน่ๆ บางคนก็ไปอีกทางครับ ไปดูว่าเลขไหนชอบมาคู่กัน หรือไปวิเคราะห์สัดส่วนเลขคู่เลขคี่ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความพยายามที่จะหาแบบแผนอะไรสักอย่าง จากสิ่งที่มันควรจะเป็นการสุ่มอะครับ โอเค พอเราเห็นความหวังและกลยุทธ์ของฝั่งคนเล่นหวยไปแล้วเนี่ย คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนมุมมองกันบ้างดีกว่าครับ เราจะไปดูหลักการทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ที่มันอยู่เบื้องหลังเกมแห่งโชคชะตานี้กัน และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ความเชื่อกับหลักคณิตศาสตร์เนี่ยมันเดินสวนทางกันแบบชัดเจนเลย ฝั่งหนึ่งอ่ะเชื่อว่าหวยมันมีรูปแบบที่พอจะเดาทางได้ แต่อีกฝั่งหนึ่งหลักการทางคณิตศาสตร์บอกเราชัดๆ เลยครับว่า การออกรางวัลแต่ละครั้งอ่ะมันเป็นอิสระต่อกันโดยสิ้นเชิง พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ หวยมันไม่มีความทรงจำครับ มันไม่รู้หรอกไม่สนใจด้วยว่างวดที่แล้วออกเลขอะไรไป เอาจริงนะครับ ต่อให้เป็นระบบที่สุ่มแบบ perfect สุด ๆ เลยเนี่ย เราก็ยังเห็นปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนว่ามีเลขร้อนเลขเย็นเกิดขึ้นได้อยู่ดีครับ คือไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันเหมือนจะเป็นรูปแบบเป็น pattern เนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็เป็นแค่ความผันผวนตามธรรมชาติของสถิติเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ตามหลักการแล้วเนี่ยไอ้เรื่องการสุ่มที่ว่าเนี่ยมันควรจะใช้ได้กับหวยทุกประเภทบนโลกใบนี้นะครับ แต่แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สมมติฐานที่ว่ามันสุ่มแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะไม่จริงทั้งหมดสำหรับหวยบ้านเราล่ะ เออ คำถามนี้น่าคิดมากเลยนะครับ และมันกำลังจะพาเราไปเจาะลึกข้อมูลงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่เขาศึกษาเรื่องหวยไทยโดยเฉพาะเลย มาดูกันครับว่าเขาเจออะไร เรื่องนี้พีคมากครับ คือมันมีงานวิจัยของไทยจริง ๆ นะครับ ที่ศึกษาเรื่องนี้แบบจริงจังมาก เขาไปรวบรวมข้อมูลรางวัลที่ หนึ่ง ย้อนหลังไปถึง ยี่สิบ ปีเต็มๆแล้วก็เจอครับ เจอความผิดปกติทางสถิติบางอย่างที่น่าสนใจมาก ซึ่งทำให้เรื่องที่เราคุยกันอยู่เนี่ยมันซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลย และนี่แหละครับคือหลักฐานชิ้นเอกของงานวิจัยชิ้นนี้ เขาพบว่าการกระจายตัวของตัวเลขในตำแหน่งหลักสุดท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอกันอย่างที่ควรจะเป็นในการสุ่มแบบ perfect พูดง่ายๆคือมันดูแปลกๆกว่าเลขในหลักอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ข้อมูลจากงานวิจัยชี้ว่าเลข เจ็ด เนี่ยเป็นเลขที่ออกในหลักหน่วยของรางวัลที่ หนึ่ง บ่อยที่สุดเลยครับ อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่เลข เก้า กลายเป็นเลขที่อาภัพที่สุดออกน้อยสุดแค่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งตัวเลขทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยมันต่างจากค่าเฉลี่ยที่ควรจะเป็นคือ สิบเปอร์เซ็นต์แบบต่างกันเยอะเลย โอเค พอเราเห็นความผิดปกติที่น่าสนใจนี่ไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มมีความหวังใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เราต้องกลับมามองภาพใหญ่กันอีกทีนะครับ นั่นก็คือเรื่องของโอกาสจริง ๆ ในการถูกรางวัล คือต้องบอกแบบนี้ครับ ไม่ว่าเราจะใช้กลยุทธ์เด็ดแค่ไหนก็ตาม ความจริงข้อหนึ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ โอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันคือหนึ่งในล้านครับหนึ่งในล้านแค่คิดก็ท้อแล้วใช่ไหมครับ ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากซะจนไอ้ความผิดปกติเล็ก ๆ น้อยๆที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย เอาล่ะ นั้นถ้าเราไม่หวังรางวัลที่หนึ่งล่ะครับ เอาแค่ถูกรางวัลอะไรก็ได้สักรางวัลหนึ่งพอ โอกาสมันจะดีขึ้นไหมคำตอบก็คือ ก็ยังน้อยมากอยู่ดีครับ คือมันมีโอกาสแค่ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่จะถูกรางวัลอะไรสักอย่าง นั่นแปลว่าอีกเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หรือ เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือไม่ถูกอะไรเลย พอเห็นโอกาสที่มันน้อยขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาที่ต้องคิดเลยก็คือ แล้วในแง่การเงินล่ะ การซื้อหวยเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า มันใช่การลงทุนที่ดีไหม ในทางเศรษฐศาสตร์หรือสถิตินะครับเขามีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เรียกว่าผลตอบแทนคาดหวัง หรือภาษาอังกฤษคือ expected value มันเป็นวิธีที่ช่วยให้เราประเมินได้ว่าการเสี่ยงโชคครั้งนี้มันคุ้มไหมพูดง่ายๆคือมันคือค่าเฉลี่ยของผลได้ผลเสียของเรา ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ ในระยะยาวครับ แล้วเราจะคำนวณมันยังไง อ่ะ ลองดูแบบง่ายๆนะครับ เราก็ต้องเอาโอกาสที่เราจะถูกรางวัลทุกรางวัลเนี่ยมาคูณกับมูลค่าเงินรางวัลของมัน แล้วก็เอามาบวกกัน แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องเอาไปหักลบกับโอกาสส่วนใหญ่ หรือโอกาสที่มหาศาลมากๆ ที่เราจะไม่ถูกรางวัลอะไรเลย ซึ่งนั่นหมายถึงเราจะเสียเงิน แปดสิบ บาทไปเปล่า และพอเราบวกลบคูณหารทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย เราจะได้ตัวเลขนี้ออกมาครับ ติดลบ สามสิบจุดแปดเจ็ด บาท นี่แหละครับ คือผลตอบแทนคาดหวังจากการซื้อหวย หนึ่ง ใบในราคา แปดสิบ บาท ความหมายของมันก็คือ โดยเฉลี่ยแล้วในระยะยาวเนี่ย ทุกครั้งที่เราซื้อหวย หนึ่ง ใบ มันคือการขาดทุนประมาณ สามสิบเอ็ด บาทนั่นเอง เอาละครับ หลังจากที่เราดูข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปรวบยอด เพื่อตอบคำถามแรกสุดที่เราตั้งไว้กัน ไอ้ความคิดที่ว่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องถูกสักวันเนี่ยนะครับ ในทางตรรกะเขาเรียกว่าเหตุผลวิบัติของนักพนันหรือ Gambler's Fallacy ครับ มันเป็นความคิดที่สวนทางกับหลักความน่าจะเป็นโดยสิ้นเชิงเลย เพราะอย่างที่เราย้ำไปแล้วว่าการออกรางวัลแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอิสระต่อกันไม่เกี่ยวกันเลย เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะเจอความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ในเลขหลักสุดท้ายของรางวัลที่หนึ่งก็จริง แต่ความได้เปรียบที่เราได้จากข้อมูลตรงนั้นน่ะ มันน้อยนิดซะจนแทบจะไม่มีผลอะไรเลยครับ เมื่อเอาไปเทียบกับโอกาสถูกรางวัลที่มันน้อยมากๆๆๆและผลตอบแทนคาดหวังที่ติดลบแบบเห็นๆ เอาแล้วอย่างนี้เราควรทำยังไงดีล่ะคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ เปลี่ยนมุมมองครับ ให้มองว่าการซื้อหวยเนี่ยมันคือเกมแห่งโชคล้วนๆเลย เล่นเพื่อความบันเทิง เพื่อความสนุก เพื่อความตื่นเต้น ไม่ใช่เล่นเพื่อเป็นการลงทุนหวังรวยเป็นหลัก และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือต้องกำหนดงบประมาณในการเล่นให้ชัดเจน แล้วก็ทำตามนั้นอย่างเคร่งครัดด้วย สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในเมื่อเรารู้ทั้งเรื่องของโอกาส แล้วก็ผลตอบแทนทางคณิตศาสตร์ทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วอะไรคือมูลค่าที่แท้จริงของสลากหนึ่งใบสำหรับคนที่ซื้อมันล่ะครับ บางทีมันอาจจะเป็นมูลค่าของความหวัง ของความฝัน หรือของความสนุกที่ได้ลุ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ตัวเลขอย่างเดียวคงวัดค่าได้ทั้งหมดจริงไหมครับ